เรื่องเนี่ยที่กูจะมาเล่าเนี่ยแม่งจะต่อจากคลิปที่ก่อนหน้านี้เว้ย คือแม่งเว้ย ไอ้เหี้ยคือมัน แม่งครั้งนี้แม่งมาแบบเหนือแผนที่สุดเลยเว้ย แม่งหลอกใช้น้องกูถามเฟซกูและแม่งมันจะเอาแอดกูเว้ยนี่น้องกูเว้ยแม่งมาถามกูพี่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 แล้วเอชื่อเฟซพี่ชื่ออะไรอ่ะแล้วกูก็บอกเว้ย ใช่ไหมแล้วมันก็บอกกูก็ถามเว้ยว่าทำไมอ่ะทำไมวะแม่งแล้วน้องกูบอกว่าไม่มีไรเว้ยไอ้ห่าแล้วแม่งจากนั้นกูก็รู้เลยนะเว้ยว่าแม่งต้องหลอกไอ้น้องอ่ะแม่งต้องโดนหลอกใช้มาถามชื่อเฟซกูไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยมึงไอ้สามคนน่ะมึงต้องการอะไรจากสังคมวะคือมึงหลอกใช้น้องกูแล้วก็มาถามเฟซกูใช่ไหม แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกูคือมึงเป็นเหี้ยอะไรกู มึงแอบดูกูแล้วมึงหลอกใช้น้องกูไอ้เหี้ยมึงต้องการอะไรจากกูวะคือมึงมาขอเฟซกูตรงๆก็ได้กูไม่ว่าคือไอ้เหี้ยมึงมาถามกูตรงๆก็ได้ขอเฟซเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคือมึงก็มาขอได้เว้ยแต่กูแม่งกูจะให้คุยมึงนี่แหละไอ้เหี้ยคือไอ้สัตว์ สุดท้ายนะไอ้เหี้ยคือมึงไปไกลๆจากชีวิตกูได้ไหมไอ้ห่าเอ้ยเหี้ยแล้วถ้าใครรู้ว่าผมไปก๊อปคลิปของใครมาก็คือ ไม่ได้ก๊อปคลิปหรอกเขาเรียกว่าเลียนแบบของคุณเรดนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะขอโทษขอโทษขอโทษเพราะไม่รู้ว่าจะระบายยังไงดีไงครั้งที่แล้วแม่งอันนี้มันเดินมาหาไงกูเลยระบายออกไอ้เหี้ยนี่แม่งมาขอเฟซกูกูเลยต้องวาดเอาไงสุดท้ายนี่นะเว้ยคือมึง ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะโอเคจบไหม ตัดโอเคแค่นี้แหละจบ